ละครสั้นเรื่อง ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร ทำไปงั้นๆแหละ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นรุ่นพี่ และผู้หญิงก็คือฉันเอง ฉันอยู่อนุบาลหนึ่งร้อยส่วนรุ่นพี่ อยู่ปหนึ่งล้าน ฉันชอบรุ่นพี่มาก ฉันเลย ขอเป็นแฟนรุ่นพี่ รุ่นพี่เราเป็นแฟนกันได้ไหม ได้เลย ฉันดีใจมากๆ ฉันเลยพารุ่นพี่ไปเดท ไปเดทกันไหมคะรุ่นพี่ <laughs> ได้ รุ่นพี่คนนี้ชื่อว่า นี่มันคนติดยา ส่วนฉันชื่อว่าเป็นแฟนกับอ้ายบอ ก็ตั้งชื่อตลกตลกไปงั้นๆแหละ เราพารุ่นพี่ไปเดทกันเถอะ ไปไหมรุ่นพี่ ไปกันเลย ไปกันเถอะทุกคน เราก็กำลังเดินทางไป ที่ ร้านอาหาร อาหาร อาหารรสชาติเหมือนครีนั่นเองรสชาติหมาเน่า เสร็จแล้วเราก็นั่ง แต่รุ่นพี่ไม่ยอมนั่งรุ่นพี่เต้นอยู่ เราเลยสั่งอาหารอ้อนั่นไงรุ่นพี่นั่งแล้ว เราคิดว่าเราจะสั่งเป็นแอปเปิลหนึ่งพันบาท โอ้ทำไมอาหารมันไปอยู่ข้างล่างล่ะ โอ้จริงๆมันไม่ใช่แอปเปิลมันคือพายแอปเปิลแต่รุ่นพี่ไม่ยอมสั่งอะไรเลย เต้นอย่างเดียวฉันว่ารุ่นพี่แปลกๆแล้วรุ่นพี่น่าจะติดยาจริงๆแหละ รุ่นพี่คะรุ่นพี่ติดยาเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ารุ่นพี่เป็นเกย์นะ เรามากินกันเถอะ เอ๊ะทำไมฉันกินไม่ได้เนี่ย เราไปนั่งโต๊ะอื่นกันดีกว่า ฉันเลยสั่งเมนูเดิม เอ๊ะทำไมถึงกินไม่ได้ล่ะเนี่ย งั้นไม่เป็นไร รุ่นพี่ตามฉันมานี่ ได้เลย ฮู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  รุ่นพี่เป็นบ้าอะไรน่ะ รุ่นพี่ชักจะแปลกๆแล้วนะ รุ่นพี่เรามาจูบกันไหม ได้เลย นี่มันคนติดยานี่ อุ๊ยรุ่นพี่จูบฉันแล้วอุ้ยเขินมากเลยค่ะ เย้รุ่นพี่จูบฉันแล้วฉันดีใจมากๆเลย ฉันได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่แล้ว เรามากอดกันเถอะ เย้ ฉันชอบรุ่นพี่มากๆ และรุ่นพี่ก็ชอบฉันด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณเป็นเกย์คุณนั่นแหละ เกย์ยกเว้นผมนะฮะ จบแล้ว บ๊ายบาย